การตรวจสอบทุก สองพัน ชั่วโมง การเปลี่ยนถ่ายน้ำระบายความร้อน สามารถทำได้โดยจอดรถบนพื้นราบ ล็อกเบรกมือแล้วดับเครื่องยนต์ ดึงกุญแจออกแล้วรอให้เครื่องยนต์เย็นตัว เปิดฝากระโปรงและถ่ายน้ำระบายความร้อน โดยเปิดฝาหม้อน้ำและปลั๊กถ่ายหม้อน้ำ ถ่ายน้ำลงในถังจนหมด และปิดปลั๊กถ่ายเข้าที่เดิมให้แน่น เติมน้ำระบายความร้อนเข้าในหม้อน้ำจนเต็ม และถ่ายน้ำระบายความร้อนจากถังพักน้ำออก และเติมน้ำระบายความร้อนให้ได้ระดับ หลังจากนั้นปิดฝากระโปรง และสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ ห้า นาที และดับเครื่องยนต์ เปิดฝากระโปรงเพื่อตรวจสอบระดับน้ำในหม้อพักน้ำอีกครั้งหนึ่ง หากน้ำระบายความร้อนไม่ได้ระดับ ให้เติมเพิ่มตามระดับที่กำหนด ข้อสำคัญ หนึ่ง. ใช้น้ำระบายความร้อนของแท้ของคูโบต้าเท่านั้น สอง. ตรวจสอบสภาพสปริงของฝาหม้อน้ำหากชำรุดให้เปลี่ยนใหม่